อยู่ดินกินดี โดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ สวัสดีครับ วุฒิชัยอ่อนเอี่ยมครับผม ตำแหน่งหัวหน้าสถานีวิจัยประมงคลองวาฬนะครับ คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ สถานีวิจัยประมงของเราเนี่ยนะครับ เรามีแนวทางการพัฒนาศักยภาพนะครับ การเพาะเลี้ยงปลากระพงแดงนะครับ เพื่อให้เป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับสำหรับเกษตรกรนะครับผม โดย ที่เรียกปลากระพงแดงเนื่องจากว่าเป็นทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่งเนี่ยที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับ มีความต้องการบริโภคสูงนะครับ มีมูลค่าสูงนะครับ ประกอบกับปัจจุบันเนี่ย มีการใช้ทรัพยากรจากธรรมชาติเยอะนะครับในการจับปลากระพงแดงนะครับ เนื่องจากว่าปลากระพงแดงในปัจจุบันนี้มาจากธรรมชาติแทบทั้งสิ้นเลยนะครับ และทรัพยากรปลากระพงแดงในธรรมชาติเนี่ยนะครับมีปริมาณลดน้อยถอยลงไปนะครับผมทำให้ท่านคณบดีนะครับคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยมีความคิดว่า ศูนย์สถานีต่างๆของคณะประมงเนี่ยควรจะมีการพัฒนาหรือริเริ่มนะครับการสร้างองค์ความรู้ใหม่เกี่ยวกับสัตว์น้ำชายฝั่งเศรษฐกิจตัวใหม่ๆนะครับ โดยได้มอบหมายให้ทางเรานะครับสถานีประมงคลองวาฬเนี่ยนะครับ พัฒนาความรู้ด้านเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงปลาพงแดงนะครับแบบครบวงจรนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่การรวบรวมพันธุ์จากธรรมชาติมานะครับ เพื่อมาผลิตเป็นพ่อแม่พันธุ์ใช้เองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้เริ่มดำเนินงานด้านการ เลี้ยงปลาพงแดงเนี่ยเพื่อเป็นพ่อพันธุ์มาเนี่ยเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะครับ เราได้รวบรวมพันธุ์ปลาพงแดงเนี่ยจากธรรมชาตินะครับเอามาเลี้ยงในบ่อดินของเรานะครับ จากงานวิจัยที่ศึกษามาคือต้องใช้ในระยะเวลาในการเลี้ยงเนี่ยประมาณ 3 ปีเป็นต้นไปนะครับ ถึงจะได้ผลิตพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยปลาเราก็อยู่ ที่ระยะเวลาการเลี้ยง 2 ปีนะครับ ซึ่งเราก็มีการเลี้ยงอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ก็คือ 1 ปล่อยปลากระพงแดงเนี่ยเลี้ยงในบ่อดินโดยตรงเลยนะครับ กับ 2 เลี้ยงปลากระพงแดงในกระชังแขวนลอยในบ่อดินนะครับ และ3นำปลากระพงแดงมาเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับ ซึ่งเราจะดูว่าใน 3 รูปแบบนี้รูปแบบไหนเนี่ยเหมาะแก่การที่จะให้ปลาเนี่ย เจริญพันธุ์เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อเราเอารูปแบบนั้นเป็นรูปแบบต้นแบบในการใช้ในการเลี้ยงปลาพงแดงเพื่อเป็นพ่อพันธุ์ต่อไปนะครับ หลักการของการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์คือแบบนี้แหละครับว่าปลาไม่ควรอ้วนเกินไป ปลาควรแบบไม่มีไขมัน ถ้ามีไขมันคือเขาจะไม่ไปสร้างพัฒนาไข่ไม่ไปฟอร์มไข่ แต่เกิดเป็นปลาเลี้ยงอีกแบบนึงครับปลาเลี้ยงคือให้ทุกวัน เลี้ยงคือหมายว่าเลี้ยงเป็นปลาจานขายทั้งทุกวัน นั่นที่บอกคือรูปแบบการเลี้ยงมันจะแตกต่างกันนิดนึง ที่นี่เราเจอเชื้อแบคทีเรียหลายชนิดมาจากธรรมชาตินะครับ มาจากปลาเป็ดด้วยจากธรรมชาติด้วยและอย่างคือปลานี่มาเราเป็นปลาจากธรรมชาติตั้งแต่เริ่มต้นมันไม่ได้ปลาจากระบบการเลี้ยง นั้นการตัดวงจรเชื้อเนี่ยมันยังคงมีเชื้ออยู่ในตัว แต่ว่าเราควบคุมปัจจัยแวดล้อมต่างๆเนี่ยเพื่อให้โอกาสการเกิดเชื้อเนี่ยน้อยลงลดลง โดยคุมน้ำคุมอาหารคุมต่างๆเหล่านี้ครับ แต่เรามีแผนว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดปลาเราผลิตเองจากโรงฟักเราได้เนี่ยเราจะตัดวงจรเชื้อทุกอย่างออกให้หมด เราจะเป็นการสกรีนลูกพันธุ์ที่แบบปลอดเชื้อแบบนี้นี่คือแนวทางที่เราจะเตรียมวางไว้ ปลาอยู่ในน้ำเขาจะเห็นตอนนี้เขาให้อาหารเขาจะขึ้นมาฮุบกินฮุบกินฮุบกินดังนั้นที่คืนนี้จะจัดการยากในการตอนสุ่มดูปลาต่างๆต้องลงน้ำเอากระชังขึ้นจัดการยากนิดนึงถ้าในบ่อผ้าใบคือก็ใช้กระชอนช้อนดักช้อนได้เลย บ่อดินนี่ยากใหญ่บ่อดินต้องลงไปลากในบ่อ
อันนั้นคือมันกว้างมาก
ลงอวนลาก กว้างมากต้องลงอวนลากกันหมดเลยนั้นการจัดการจะแตกต่างกันออกไปครับ แต่ว่าข้อจำกัดคือหมายความว่ายิ่งบ่อใหญ่เราปล่อยปลาได้เยอะผ้าใบก็น้อยลงบ่อกระชังก็น้อยลงมันอยู่ที่การจัดการนะครับผม นะครับแล้วก็เนี่ยอีกระบบหนึ่งนะครับนี่คือเป็นการเอาปลา เลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับเพื่อมาข้อดีของระบบผ้าใบนี่คือหนึ่งมันเราจะจัดการง่ายดูแลง่ายนะครับและเก็บเกี่ยวง่ายนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถปล่อยปลาได้หนาแน่นมากเท่าไหร่นะครับปล่อยได้จำนวนจำกัดนะครับ
อันนี้ในบ่อนี้มีกี่ตัว
อันนี้เราปล่อยไป10คู่ครับตัวเมีย10ตัวผู้10ก็เป็น20ตัวต่อ1 บ่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราจะดูเรื่องการพัฒนาการเซลล์สืบพันธุ์นะครับเปรียบเทียบกันระหว่างในบ่อผ้าใบนะครับในกระชังแขวนลอยในบ่อดินกับในบ่อดินนะครับดูว่า
อืม
เลี้ยงรูปแบบไหนเนี่ยทำให้ปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยมีการพัฒนาการเซลล์สืบพันธุ์ได้ดีที่สุดเจริญดีที่สุดใช่ครับพอจากนั้นเนี่ยเราถึงเอาตอนนั้นแหละเป็นต้นแบบในการเป็นโมเดลในการผลิตพ่อพันธุ์ปลาจากระบบการเลี้ยงต่อไปนะครับ
เจริญ เติบโตได้ดีกว่า
เป้าหมายแรกของเรานะครับในปีงบประมาณ 2566 นี้นะครับ เรามีเป้าหมายเพื่อให้ได้รูปแบบในการเลี้ยงที่แน่นอนนะครับจากนั้นต่อไปคือเอาปลาที่ได้จากการเลี้ยงนะครับเอามาผ่านกระบวนการเพาะพันธุ์ผสมพันธุ์นะครับเพื่อผลิตลูกพันธุ์ปลาจากที่ได้จากการเลี้ยงนะครับจากนั้นก็อนุบาลลูกปลานะครับเพื่อได้ลูกปลาที่มีคุณภาพนะครับพอลูกปลามีคุณภาพแล้วเนี่ยเราก็จะอบรมเผยแพร่ถ่ายทอดสู่เกษตรกร หรือ หาเกษตรกรนำร่องในการเลี้ยงปลาพงแดงในบ่อดินเชิงพาณิชย์ต่อไปนะครับผมรวมไปถึงการจัดการหลังการเลี้ยงนะครับร่วมกับภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับโดยดูว่าเนื้อปลาที่ได้จากการเลี้ยงแล้วเนี่ยจากบ่อดินแล้วเนี่ยมีความแตกต่างจากธรรมชาติไหมนะครับ เพื่อ เป็นข้อมูลเชิงวิชาการว่าปลาพงแดงเนี่ย เราสามารถเลี้ยงในบ่อดินได้สามารถผลิตครบวงจรได้สามารถนำปลาที่มีมูลค่าสูงขายสู่ ตลาดต่อไปได้นะครับผมปัจจุบันนี้นะครับก็ดำเนินงานมามากกว่า 50% แล้วนะครับก็อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการพัฒนาต่อไปโดยใช้แบบที่กล่าวข้างต้นคือรูปแบบต่างๆในการเลี้ยงเพื่อดูว่ารูปแบบไหนนะครับเหมาะแก่การผลิตพ่อพันธุ์ปลาในระบบการเลี้ยงมากที่สุดนะครับผม ครับผมปลาพงแดงครับเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำได้ทั้งสองน้ำเลยนะครับแต่ว่าทางธรรมชาติเนี่ย ปลาวัยรุ่นหรือวัยอ่อนเนี่ยอยู่ตามแนวป่าชายเลนนะครับตามชายฝั่งทะเลนะครับพอปลาตัวขึ้นเนี่ยออกสู่ทะเลลึกนะครับพฤติกรรมการกินอาหารปลาพงแดงเป็นปลาพงแดงเนี่ยเป็นปลาที่ปลากินเนื้อนะครับเป็นปลาล่าเหยื่อปลากินเนื้อนั้นเขากินพวกปลาเล็กๆปลาต่างๆนานานะครับซึ่งเราเลี้ยงในบ่ ดินในที่กักขังเนี่ยเราใช้พวกปลาสดเลี้ยงนะครับแต่เราสามารถปรับพัฒนาปลาฝึกปลาให้เป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปได้นะครับเพื่อง่ายต่อการจัดการนะครับผมแล้วพฤติกรรมโดยรวมของปลาเนี่ยเป็นปลาที่อยู่เป็นฝูงนะครับว่ายน้ำเป็นฝูงหาล่าเหยื่อเป็นฝูงอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับว่ายน้ำตลอดเวลานะครับแล้ว มีขนาดตัวเต็มวัยเนี่ยมีขนาดประมาณ3กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ3กิโลกรัมถึง5กิโลกรัมเนี่ยเป็นขนาดตัวเต็มวัยแล้วก็เป็นสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับประมาณนี้ครับ ครับแนวทางผสมพันธุ์ที่เราวางไว้นะครับคือเราดูจาก paper จากต่างชาตินะครับคือใช้วิธีการกระตุ้นโดยธรรมชาตินะครับ หนึ่งคือเน้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำวันเว้นวันเพื่อกระตุ้นให้ปลา มีพฤติกรรมการผสมพันธุ์และพอใช้ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำวันเว้นวันเนี่ยปลาจะเกิดการผสมพันธุ์เองในบ่อที่เราเลี้ยงไว้นะครับแต่อย่างที่บอกคือณจุดนั้นเรายังไม่ถึงจุดนั้นแต่เรามีแผนว่าจะใช้ผสมพันธุ์วิธีการนี้โดยกระตุ้นธรรมชาติครับอีกแบบหนึ่งคือกระตุ้นโดยการใช้การฉีดฮอร์โมนนะครับเราจะเปรียบเทียบอีกทีนึงว่าปลาอย่างเลี้ยงของเราเนี่ยกระตุ้นแบบธรรมชาติกับแบบฮอร์โมนเนี่ยแบบไหนดีกว่ากันเพื่อหาแนวทางที่ดีที่สุดในการผสมพันธุ์ปลาชนิดนี้นะครับผม และการลักไข่ปลาพงแดงครับเป็นไข่แบบเป็นไข่ลอยนะครับพอปลาวางไข่แล้วเนี่ยเราจะรวบรวมไข่ปลาจากบ่อเลี้ยงนะครับเอาขึ้นมาใส่ถังเพาะฟักผ่านกระบวนการเพาะฟักตามกระบวนการหลักวิชาการของด้านการประมงนะครับพอฟักกันเป็นตัวแล้วก็อนุบาลตามหลักวิชาการทั่วไปนะครับนี่คือแนวทางที่เราวางไว้นะครับซึ่งคาดว่าปีนี้เราจะรู้แล้วว่ารูปแบบไหนเหมาะกับการผสมพันธุ์ปลาที่ได้จากการเลี้ยงมากที่สุดนะครับจะเป็นแบบกึ่งธรรมชาติก็ดีหรือเป็นแบบด้วยใช้ฮอร์โมนก็ดีเราต้องศึกษาต่อไปในปีนี้ครับ ถ้าเกิดแนวทางที่เราวางไว้นะครับถ้าเกิดเราทางที่จะส่งเสริมให้กับเกษตรกรเลี้ยงนะครับเราจะเป็นแนวทางเลี้ยงแบบเป็นปลาเนื้อจะไม่แต่แบบไม่เหมือนกันของเราเพราะว่าหนึ่งคือต้องแยกก่อนว่าเรามีระบบของเราเนี่ยเป็นระบบการเลี้ยงแบบพ่อแม่พันธุ์พ่อพันธุ์คือใช้ในการลงทุนนานระยะยาวนะครับแต่การเลี้ยงแบบเป็นปลาเนื้อเป็นปลาจานนะครับ ระยะเวลาการเลี้ยงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6-8 เดือนนะครับโดยส่วนมากเนี่ย มี2ระบบนะครับ ก็คือง่ายคือระบบเกี่ยวกับการเลี้ยงปลากระพงขาวในบ่อดินนี่แหละครับเอามาปรับกับกระพงแดงก็คือเลี้ยงในบ่อดินกับเลี้ยงในกระชังที่อยู่ตามปากแม่น้ำหรือกระชังที่อยู่ในทะเลนะครับการเลี้ยงในบ่อดินนะครับก็ปล่อยปลา ตามหลักวิชาการนะครับปล่อยปลาประมาณ 3-5 ตัวต่อตารางเมตรนะครับเลี้ยงด้วยปลาเป็ดสดมั่งหรืออาหารสำเร็จรูปมั่งก็แล้วแต่การจัดการของเกษตรกรนะครับโดยมีระยะการเลี้ยงอยู่ที่ 6-8 เดือนได้ปลาขนาด 800 กรัม ถึง700-800 กรัมเป็นปลาจานพอดีนะครับซึ่งราคาจำหน่ายปลาพงแดงปัจจุบันนี้ครับตามท้องตลาดที่ขายอยู่ทั่วไปนะครับอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 250 ถึง 350 บาทซึ่งราคาเนี่ยเขาจะสูงกว่าปลาพงขาวนะครับผม ส่วนเรื่องอัตรารอดการเลี้ยงในบ่อดินนะครับต้นทุนในการเลี้ยงบ่อดินเนี่ยจากงานวิชาการที่เขาทำกันมาของต่างชาตินะครับก็คือต้นทุนอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ120 บาทถึง150 บาทดังนั้นกำไรเนี่ยอยู่ประมาณ 30% ของต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ อัตรารอดอยู่ที่ 80% ขึ้นไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดเลี้ยงกันด้วยอาหารเม็ดสำเร็จรูปเนี่ยต้นทุนจะเพิ่มสูงขึ้น ประมาณ 10% ถึง 15% นะครับนั้นเนี่ยแนวทางในการเลี้ยงเนี่ย เรามีอยู่แล้วนะครับแนวทางในการเลี้ยงมีอยู่แล้วโดยใช้อ้างอิงจากการเลี้ยงปลาพงขาวที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับแต่ที่บอกคือว่าเราจะ ริเริ่มเรื่องการผลิตพันธุ์จำหน่ายลูกพันธุ์ออกมาก่อน เพื่อให้มีแหล่งพันธุ์ลูกพันธุ์พอเพียงพอต่อการเลี้ยงของเกษตรกรนะครับผมส่วนระยะเวลาคืนทุนนะครับของการลงทุนทั้งหมดในระบบฟาร์มนะครับ เช่น พื้นที่บ่อดินขนาด1ไร่นะครับมีคนงาน1คนนะครับเลี้ยงปลา1ปีเนี่ยได้ประมาณ1ขอบแต่1รุ่นต่อปีก็คือรุ่นหนึ่งใช้ประมาณ 6-8 เดือนนะครับเวลาคืนทุนประมาณ3ปี นะครับลงทุนในประมาณ3ปีในการลงทุนพื้นฐานนะครับค่าเช่าสถานที่ค่าแรงงานค่าน้ำค่าไฟค่าอุปโภคประมาณนี้ครับณตอนนี้ครับเอาข้อมูลจริงของเรานะครับเราเลี้ยงปลากระพงแดงมา2ปีนะครับเราจะเจอเรื่องโรคในช่วงของฤดู มรสุมหรือช่วงหน้าหนาวของทุกปีเราเจอ2ปีซ้อนเลยปีแรกเราก็เจอพอปี2เราก็เจอคือช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาคือช่วงหน้าหนาวนะครับของปลากระพงแดงที่เราเจอเนี่ยติดเชื้อไวรัส และจากเชื้อไวรัสเนี่ยก็จะเกิดการแทรกซ้อนของเชื้อแบคทีเรียมีเชื้อตาโปนมั่งผิวหนังผุพองมั่งนะครับเราก็รักษาตามอาการโดยใช้ยาปฏิชีวนะการรักษาตามอาการนะครับดังนั้น จากที่ทางวิชาการเราก็ได้มีการประสานงานส่งตัวอย่างปลานะครับให้อาจารย์ทางคณะภาค คณะประมง ส่วนหนึ่งก็คณะของคณะวิทยาศาสตร์นะครับตรวจสอบโรคนะครับก็มีการตรวจสอบเรื่องการใช้ยาปฏิชีวนะต่างๆสามารถป้องกันได้นะครับแต่ว่า สาเหตุของโรคคือมาจากการให้การใช้ปลาสดปลาเป็ดเลี้ยงเพราะว่าปลาเป็ดเนี่ยเป็นพาหะของเชื้อไวรัสตัวนั้นนะครับ ทำให้เกิด โอกาสเกิดโรคมีสูงขึ้นในช่วงหน้าหนาวนะครับเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยปลากินอาหารน้อยลงเมื่อกินอาหารน้อยลงคือภูมิต้านทานต่างจะลดลงการเกิดโรคซ้อนก็เกิดขึ้นง่ายนะครับซึ่งแนวทางการป้องกันการเกิดโรคเนี่ยนะครับก็คือจะมีการพัฒนารูปแบบการเลี้ยงคือจากอาหารสดปลาสดเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูป แต่ต้องฝึกปลาตั้งแต่แรกฟักเลยให้กินอาหารเม็ดสำเร็จรูปแบบปัจจุบันนี้ครับมีการฝึกปลากระพงขาวเพื่อกินอาหารเม็ดสำเร็จรูปแต่เริ่มต้นเช่นกันครับเรามีแนวทางว่าเมื่อเราสามารถเพาะพันธุ์ปลากระพงแดงได้แล้วเนี่ยเราจะฝึกอาหารเม็ดตั้งแต่เล็กๆในโรงเพาะฟักในอนุบาลจนเป็นปลาโตนั้นมันจะตัดวงจรเรื่องการโอกาสเกิดโรคนี้ได้นะครับผมซึ่งโรคที่เกิดที่โรคที่เราเจอแต่ละปีเนี่ยตั้งความเสียหายให้กับปลากระพงแดงในบ่อดินเราเนี่ยประมาณ 10% ปลาตายเห็นแล้ว 10% นะครับเพราะเรามีการสุ่มวัดปลาทุกเดือนนับจำนวนปลาทุกเดือนดูตารางจำนวนของปลาทุกเดือนจนเราได้ข้อมูลมาปีแรก 10% ปี2นี่เสียประมาณ 8% ถึง 10% นะครับตอนนั้นผ่านมา2ปีเนี่ยปลาเราเสียหาย 20% แล้วของการเกิดโรคนี้นะครับ แต่ว่าการเลี้ยงระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าโอกาสเกิดโรคเนี่ยมันจะอาจจะไม่เกิดก็ได้เพราะระยะสั้นคือเลี้ยงช่วง 6-8 เดือนเนี่ยเราหลีกเลี่ยงช่วงฤดูหนาวได้ เราวางแผนการเลี้ยงได้แต่ที่บอกคือแต่ที่เราเลี้ยงเนี่ยเราเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์เราเลี้ยงยาวมันเลี้ยงหนักมันเลี้ยงข้ามปีครับเราเลยเจอเรื่องจุดนี้ดังนั้นเกษตรกรเนี่ยมีแนวทาง2แนวทางคือ1เลี้ยงหลีกเลี่ยงช่วงฤดูหนาวนะครับกับ2คือปรับอาหารสดเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปนั้นช่วยให้โอกาสการเกิดโรคเนี่ยลดลงได้ครับ ก็เรื่องอาหารนะครับเรื่องอาหารในการเลี้ยงนะครับถ้าเป็นปลาสดต้องดูแลความสดสะอาดของอาหารนะครับมีคุณภาพนะครับ แล้วก็เรื่องคุณภาพน้ำระหว่างการเลี้ยงนะครับเรามีการตรวจเช็คคุณภาพน้ำตลอดในระหว่างการเลี้ยงนะครับปลาพงแดงเนี่ยเป็นปลาที่ชอบอยู่ในสภาพน้ำที่ไม่มีแอมโมเนียสูงหรือน้ำที่ไหลธรรมชาติเขาอยู่น้ำไหลเวียนสม่ำเสมอดังนั้นเราหมั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆอย่างน้อยคือสัปดาห์หนึ่งครั้งเนี่ยช่วยให้สภาพน้ำเนี่ยสภาพ คงอยู่ในภาพที่เหมาะสมกับการเติบโตของเขาได้นะครับผม ความเค็มน้ำก็30 ppb ขึ้นไปนะครับแต่อย่างที่บอกคือว่าปลาพงแดงเนี่ยสามารถปรับเลี้ยงในแหล่งน้ำจืดได้ ซึ่งเราก็ลองปรับดูแล้วสามารถเติบโตในแหล่งน้ำจืดได้แหล่งน้ำกร่อยได้แหล่งน้ำเค็มได้หมดทุกอย่างดังนั้นเกษตรกร ช่องทางตรงนี้ มันจะมีพื้นที่ในการเลี้ยงเพิ่มมีหลากหลายพื้นที่นะครับแต่เน้นการจัดการเรื่องอาหารการจัดการเรื่องคุณภาพน้ำเพื่อให้คุณภาพของปลาเนี่ยดีขึ้นได้นะครับเรื่องรสชาติเนื้อนี่ตอนนี้คือเราอยู่ระหว่างการศึกษาอยู่ครับเพราะเราเพิ่งส่งตัวอย่างเนื้อเนี่ยให้อาจารย์ทางภาควิชาประมงเนี่ยไปศึกษาเรื่องคุณภาพเนื้ออยู่เรามีการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ post harvest นะครับหลังกระบวนการเก็บเกี่ยวว่าต้องแช่น้ำแข็งแบบไหนน้ำแข็งอะไรยังไงขนย้ายจากประจวบไปกรุงเทพกี่ชั่วโมงคุณภาพเนื้อเป็นยังไงนี่อยู่ระหว่างการศึกษาอยู่ครับเราเลยยังตอบตรงจุดนี้ไม่ได้นะครับแต่คิดว่าเร็วๆนี้เราจะได้ข้อมูลแบบครบวงจรว่าตอนเก็บเกี่ยวปลาพงแดงเก็บเกี่ยวอย่างไรนะครับเก็บเกี่ยวแบบมีชีวิตมาถึงแล้วต้องทำยังไงต่อเก็บเกี่ยวแบบที่ไม่มีชีวิตต้องแช่น้ำแข็งแบบไหนหรือต้องการผ่าเลือดออกก่อนหรือเปล่าอะไรมีกระบวนการนี้ทุกอย่างมีหมดเลยครับ ก็ตอนนี้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับปลาพงแดงนะครับบอกเลยว่าของประเทศไทยเรายังไม่มีเผยแพร่นะครับเพราะว่าที่บอกคือว่าปัจจุบันนี้ปลาพงแดงมาจากธรรมชาติหมดเลยยังไม่มีการนำขึ้นมาเลี้ยงผลิตพ่อแม่พันธุ์ผลิตลูกพันธุ์ลงฟักหรือเลี้ยงในบ่อดินเลยนะครับดังนั้นข้อมูลตรงส่วนนี้ยังมีจำกัดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าอยากทราบข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยก็ติดต่อที่คณะประมงได้นะครับเพราะว่าเราคงเป็นหลักเราจะใช้หลักการเดียวกับการสัตว์น้ำชายฝั่งทั่วไปนะครับคือหลักการการเตรียมบ่อการเตรียมลูกพันธุ์การเตรียมน้ำนะครับการดูแลระหว่างการเตรียมน้ำการดูแลป้องกันรักษาโรคการเก็บเกี่ยวการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวคือหลักการเดียวกันเกี่ยวกับหลักการเดียวกับปลากระพงขาวมาขอข้อมูลตรงนี้ได้นะครับเพราะเรามีข้อมูลความเลี้ยงเนี่ยตลอดเวลา2 ปี เราพอให้ข้อมูลได้ว่าในช่วงนั้นช่วงหน้าร้อนทำยังไงหน้าฝนทำยังไงหน้าหนาวทำยังไงแล้วระหว่างการเลี้ยงปลากระพงแดงเนี่ยต้องดูแลจัดการอะไรบ้างดูแลด้านน้ำอย่างไรด้านอาหารอย่างไรนะครับแต่บอกก่อนว่านี่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่ว่าการเลี้ยงแบบเป็นปลาเนื้อเนี่ยมันจะสั้นกว่านี้มันจะรัดกุมกว่านี้มันเลี้ยง ระยะสั้นกว่านี้นะครับผม
อยู่ดินกินดี โดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์